น้อมกราบท่านสมณะและสิกขมาศด้วยความเคารพอย่างสูง น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูง น้อมกราบครูทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูง และเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้กบขอโอกาสส่งการบ้านเรื่อง สุขใจถ้า ท่านไม่ ชวนกลับไป สายเก่าค่ะ ก็เมื่อวานนี้ไป ที่ เมื่อวานนี้ไปเมืองอะค่ะ ไปทำฟันแล้วทีนี้ก็ ไปแวะ กินข้าวที่ร้านมังค่ะ แล้วทีนี้ ก็มี คุณป้าท่านหนึ่งท่านก็ ถาม ว่าโอ้นี่เป็น แฟนใหม่ของ พ่อใช่ไหมบอกค่ะ แล้วพารับธรรมะหรือยัง ก็เลยบอกว่า ยังค่ะ อ๋อก็ท่านก็บอกว่าไปพารับซะเป็นการเปิดประตูจิตญาณ ก็เลยบอกว่าอ๋อไม่ได้ไปละค่ะป้า ไม่ได้ไปละค่ะเพราะว่ามาทางสายอาจารย์หมอเขียวค่ะ แล้วก็เลย มันก็มีกิเลสในหลายตัวนั่นแหละค่ะแล้วท่านก็เลยมานั่งคุยด้วยท่านก็เลยบอกว่าขออนุญาตคุยด้วยได้ไหมก็บอกว่าได้ค่ะ ก็เลยก็ถามท่านว่าท่านน่ะไปสองสายบำเพ็ญสองสายเหรอคะท่านก็บอกว่า ถ้าตรงกันก็เลือกไปทางใดทางหนึ่งที่สะดวกถ้างานชนกัน แล้วท่านก็เลยมาบอกว่าทำไมถึง ไม่ไปรับธรรมะล่ะก็เลยบอกว่าไม่ล่ะค่ะเพราะว่า ตอนนี้กบออกมาแล้วกบมาอยู่ทางนี้แล้วค่ะ กบมาอยู่ทางสายอาจารย์หมอเขียวแล้วกบ มาเป็นจิตอาสาของท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วก็กบ บำเพ็ญงาน ทีมสื่อค่ะแล้วก็กบเอาเข้าเรียนในโรงเรียนของหนู ค่ะตอนนี้ก็คือมาทางนี้แล้วก็ไม่ได้กลับไปทางสายเก่าแล้วค่ะ ท่านก็แล้วคือก็มันมีกิเลสอะค่ะตอนที่พูดไปมันก็มีกิเลสตัวที่ว่า มันขึ้นมาเลยค่ะว่าถ้าใครมาพูดอะไรในสิ่งที่เราไม่ชอบเราไม่อยากไปทำแล้ว มันจะขุ่นใจอะค่ะ แล้วก็น้ำเสียงมันก็จะเริ่มแข็งขึ้นมานิดนึงแต่ว่าก็ซอฟต์ลงกว่าสมัยก่อนแล้วก็ ตามันก็ขมึงทึ่งขึ้นมาค่ะแต่ก็ รู้ตัวค่ะก็รู้ตัวก็พยายามเบรกลง ท่านก็เลยไม่กล้าที่จะตอแยคุยด้วยมากค่ะ ท่านก็คงมองสีหน้าแววตาแล้วว่าเราไม่ค่อยชอบใจค่ะ ก็ มันอยากได้สุขใจที่ว่า คุณป้าไม่ต้องมาพูดมาชวนเกี่ยวกับ ให้กลับไปทางสายเดิมสายเก่าค่ะ ถ้าสุขใจถ้าคุณป้า ไม่ต้องพูดนะคะ ก็คุยกันสัพเพเหระเรื่องอื่นไปประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ถือว่า ก็กิเลสตัวนี้มันยังอยู่อะค่ะแต่ว่า มันเบาลงกว่าเมื่อก่อนนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะอาการหนักมากถ้าใครมาพูดเรื่องที่ไม่ชอบ ค่ะ ก็ได้ประมาณก็ปฏิบัติได้ประมาณนี้ค่ะก็ ขอครูเติมปัญญาค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบสาธุค่ะ
อ้าวสาธุ อ้าวไหนคนอื่นช่วยตอบซิเหตุการณ์นี้ดีหรือไม่ดี
เป็นเหตุการณ์ดีกับคุณรู้อย่างน้อยน้องโกก็ยัง
ดี
ไม่เห็นกิเลส
อืม อ้าวคนอื่นล่ะ
ดีค่ะ ได้เห็นกิเลสค่ะ
ดี
ได้เผยแผ่ข้อมูลแล้วค่ะ
ค่ะ ได้เห็นใจเราไม่ปกติค่ะ ไม่ได้ดังใจค่ะ
อืม อืม
ค่ะดีค่ะพี่กบเหตุการณ์นี้เห็นกิเลสว่ามันพาพี่กบไปทุกทางสายเก่าแล้ว
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อืม อ้าวสวนหมัดไหมเอาเชิญ ใครจะสวนหมัดเชิญ
ขอโอกาสค่ะ น้องกบ เป็นโอกาสของเราแล้ว นะเราก็ใส่ไปเลยว่าเราเนี่ยมันอยู่ที่เนี่ย ดีกว่าของเขายังไง นะให้เขามองเห็นชัดเจนเป็นโอกาสของเราที่เราจะได้ถ่ายทอด อย่างน้อยก็ส่วนหนึ่งอะค่ะออกไปให้เขาได้รู้จัก หมอเขียวมากขึ้นค่ะ
ค่ะน้องกบ
ค่ะ
พี่ตัน
ขอบพระคุณแอดค่ะ
ค่ะน้องกบค่ะ ตันขอโอกาสสวนหมัดกิเลสนะคะ ให้กิเลสสายของท่านน่ะ มันก็ดีที่สุดแล้วล่ะสำหรับท่าน แต่ว่าสายของเองนี่ มาทีไรนี่ มาทำให้ข้าเดือดเนื้อร้อนใจทุกทีค่ะ ประมาณนี้ค่ะน้องกบ
ค่ะขอบพระคุณพี่ตาลค่ะสาธุค่ะ
หมดยัง หมดแล้วนะ ทีนี้ เราไปชอบใจถ้าเขาไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้เราไปทุกข์ใจที่เขามาพูดเรื่องนี้ ตกลงเราไปทางสายใหม่หรือไปทางสายเก่า
สายเก่าค่ะ
ฮะ
สายเก่าค่ะพอมีทุกข์
เรา อ้าวแล้ว เห็นบอกว่ามาทางอาจารย์หมอเขียว หืม ปากบอกไม่ใช่เหรอว่ามาเป็นลูกศิษย์อาจารย์หมอเขียวแล้วใจไปทางไหน
กิเลส ใจใจไปทางเก่าค่ะไปทางกิเลสค่ะ
เอ้า แล้วพูดอย่างภูมิใจเลยเดี๋ยวนี้มาทางเป็นลูกศิษย์อาจารย์หมอเขียวแล้วค่ะ ไม่อายบ้างเหรอ
อายแล้วค่ะ
นิสัย อาจารย์หมอเขียวพารถอะไร
ลดกิเลสค่ะ
อ้าว แล้วที่ทำอ่ะ
ตามกิเลสค่ะโง่ค่ะ
ทำเป็นว่าตัวเองนี่มาไกลแล้วมาทางลูกศิษย์อาจารย์หมอเขียวไม่กลับไปแล้วล่ะค่ะ แต่ใจนี่หน้าตานี่ขึ้นเชีย
ค่ะ
คนฟังมาทางลูกศิษย์อาจารย์หมอเขียวไงวะเนี่ยอุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้
อายเลยค่ะคุณรู้
ฮะ
อายเลยค่ะ
รู้สึกบ้างไหมเนี่ย พูดจะเต็มปากเต็มคำแต่หน้าตาออกเลยทีนี้คนฟังอยากมาไหม
ไม่อยากค่ะ
โอ้ไปทางโน้นทำไมเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
เออ นะคะ
ทำไม่ทันกิเลสค่ะคุณรู้โง่ค่ะ
นั่นแหละช่วยโยนโคโฮสมาที่ขวัญหน่อยนะขวัญจะได้ช่วยปิดไมค์เวลาใครเสียงดัง มันมีเหมือนกันขวัญเกิดเหตุการณ์เหมือนกันแหละอาจารย์คนที่เคยชวนขวัญมาอาจารย์หมอเขียวครั้งแรกอ่ะ อาจารย์ขวัญเองอ่ะ มาชวนขวัญว่าขวัญไปช่วยอาจารย์ทำอันนั้นหน่อยท่านเปิด มีพื้นที่เปิด สถานทำอะไรนี่แหละไปช่วยอาจารย์หน่อย อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ขวัญก็ โอ้ขวัญก็อ้ออาจารย์ทำเลยพี่ขวัญสนับสนุนนะอาจารย์ทำเลยค่ะดีดีทำช่วยคนดี พี่ขวัญไม่ได้มีความชังนะแต่ว่าเราจะสนับสนุนให้เขาทำดีทำกุศลน่ะเขาจะได้ทุกข์มากๆอ๋อดีดีถ้าขวัญมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดูจังหวะก่อนว่าขวัญจะยังไงจะมีโอกาสช่วงยังไงเนาะ ตอนนี้งานของอาจารย์ก็เยอะอะไรเงี้ยพี่ขวัญก็รับเพราะพี่ขวัญสงสารไง
ค่ะ
สงสารท่านเนาะตอนนี้ท่านก็ จะเกษียณแล้วแต่ก็ยังต้องหาทางย้ายเพราะว่าที่ทำงานเดิมท่านอ่ะ มันไม่มี C8 อ่ะ เขาลด C ลงจากเงินเดือน 70,000 มันต้องเหลือ 50,000 ท่านก็ดิ้นรนหาทางย้าย เพื่อไปเอาตำแหน่ง8ก็จะย้ายมาที่พี่ขวัญนี่แหละเลยเจอกันบ่อยแล้วทีนี้เพื่อที่จะได้เงิน 70,000 กว่ากลับมาเหมือนเดิมเห็นไหม มันยังมีองค์ประกอบนี้เราก็สงสารเพราะว่าเราอ่ะคือเราพ้นจากวัฏฏะตรงนั้นมาแล้วอ่ะ ท่านยังทุกข์เรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่เลยอ่ะแต่ด้วยท่านเป็นคนเดียวที่เป็นคนที่จูงพี่ขวัญมาหาอาจารย์ว่าขวัญไปหมอเขียวสิ แรกๆอะนะตอนพี่ขวัญเมื่อปี50กว่า52 53แหละตอนนั้นอะ ไปหมอเขียวสิขวัญที่ดอนตาลอะไรอย่างเงี้ยดีนะกินน้ำยานางเป็นคนแรกที่ชวนพี่ขวัญเลย พี่ขวัญก็เลยอ๋อพี่ขวัญเลยต้องกตัญญู ท่านมาปรึกษาอะไรอะไรพี่ขวัญก็ได้แต่รับฟังแต่ยังไม่ได้สอนกันหรอกนะยังไม่ได้คุยแต่รับฟังไว้ก่อนเชื่อมกันไว้ก่อน เห็นไหม เชื่อมกันไว้ก่อนอย่างน้อยเราไม่ได้แอนตี้เขาเพราะเราเข้าใจเพราะเราเคยอยู่จุดๆนั้นมาก่อน พี่กบเองก็เคยอยู่จุดๆนั้นมาก่อนว่ามันทุกข์ขนาดไหนถูกป่ะ
ถูกค่ะ
แล้วเราจะไปชังคนที่เขาหลงทางอยู่ได้ยังไง เราต้องเปลี่ยนสอนตัวเองใหม่ว่าเอาไหมให้กลับไปเป็นแบบนั้น เอาไหม
ไม่เอาค่ะ
อ้าวทำไมไม่เอา
มันไม่พ้นทุกข์ค่ะ
อ้าวแล้วที่ทำกับเขาที่พูดกับเขาพ้นทุกข์หรือยัง
<laughs> ยังค่ะเหลือทุกข์นิดนึงค่ะ
พ้นทุกข์หรือเพิ่มทุกข์
เพิ่มทุกข์ค่ะ
ด่ามันมั่งดิ น้อยปากบอกว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ บอกว่าเรามาทางนี้แหละแต่หน้าทะมึงตึงกับเขาเชียว
ค่ะ
นั่นไงนี่แหละคือลักษณะของการตรวจตัวเองในขณะพูดคุยกับใคร เมื่อมันมีสีหน้าท่าทาง ที่ชิงชังรังเกียจ ไปดูหมิ่น แบบนี้คือดูหมิ่นเขานะ ว่ามันไม่พ้นทุกข์หรอกทางนั้นแล้วก็ขึ้น ยกตนข่มท่านแต่มันข่มไม่รอดเพราะถูกกิเลสข่มข้างในไง
ค่ะ
เห็นไหมเราอาจจะไม่รู้ตัวหรอกแต่มันเป็นลักษณะพฤติกรรมที่ยกตนข่มท่าน มันไม่ได้มีความเมตตา แต่ในการยกตนข่มท่านเนี่ยมันเป็นตัวกิเลสที่ยกตนข่มท่านขึ้นมา มันข่มใครก่อน
ผมเราก่อนค่ะ
ข่มเราก่อนจนเราทุกข์ เราก็สำนึกซะว่า ถ้าเราไม่มาทางนี้เราก็ไม่มีทางพ้นทุกข์นะโอ้ขอให้ ท่านคิดดีได้เร็วนะขอให้ท่านคิดถูกต้องได้เร็วนะอ้าวถ้ากบมีโอกาสเดี๋ยวกบจะแวะไปดูนะคะว่าไปเป็นการเชื่อมกันไว้ก่อน เชื่อมจิตวิญญาณของท่านไว้ก่อนว่าโอ้มาอาจารย์หมอเขียวแล้วเป็นอย่างนี้ดีอย่างนี้หรอ สบายใจจังเลยเขาเห็นแล้วเขาจะได้โอ้เหรอทำยังไงเหรอ เพราะเขาทำทุกวันนึกออกไหมเขาทำทางที่ไม่พ้นทุกข์แต่เขาทำดีนะ เขาเป็นกัลยาณชนเขาตั้งใจทำดีคนทำดีมากๆมากๆมันจะทุกข์ พอทุกข์เสร็จเขาเคยเห็นว่าโอ้กบมาทางนี้กบไม่ทุกข์เนาะเขาจะมาเขาจะนึกถึงว่าโอ้ เขาจะได้กลับมาหาเรา นี่คือการช่วยเขา ช่วยตัวเองและช่วยเขาด้วย แต่อันนี้ประโยชน์ตนก็ไม่ได้ก็ได้นั่นแหละที่เห็นกิเลส ประโยชน์ท่านก็ไม่ได้ผลักก็ออกไปอีกอุ้ยมาทางนี้แล้วทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนี้เอาใหม่
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็ตั้งใจไปล้างกิเลสเลย ตั้งใจเจอพี่น้องเก่าๆที่เราเคยไปปฏิบัติถ้ามีโอกาสเจอกันสังวรศีลเลยก่อนที่จะคุยกัน จะมาแนวไหนอีกลองดูซิไม่ใช่เขานะ
ค่ะ
กิเลสว่าเองจะมาแนวไหนกับข้าอีกจะเสี้ยมข้าให้ทุกข์ยังไงอีกเว้ย อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้สอนมันเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เปลี่ยนที่เราจะไปเอาสุขใจน้อยๆถ้าเขาไม่พูดเรื่องนี้ ถ้าเขาไม่พูดเรื่องนี้เองจะเห็นหน้ามันไหม
ไม่เห็นค่ะ
ดังนั้นเขาต้องพูดเรื่องนี้ถูกไหม
ถูกค่ะ
ตกลงเขามาช่วยเราหรือเปล่า
มาช่วยค่ะ
ต้องขอบคุณหรือควรชัง
ขอบคุณค่ะ
และที่ทำอยู่คืออะไร
ชังค่ะ
อกตัญญู ไม่รู้คุณคน
ค่ะ
เขาอุตส่าห์มาช่วยให้เราเห็นทุกข์เราจะได้ไปนิพพานเร็วขึ้น คุณตอบแทนเขาด้วยอย่างนี้เหรอ เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะสำนึกแล้วค่ะคุณลูก
เลวจริงๆ ใครเลว
กิเลสเลวค่ะ
กิเลสเลวจริงๆไม่รู้คุณคน ถ้าไม่มีเขาฉันจะเห็นหน้าเธอเปล่า
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นก็ยังค้างเติ่งอยู่นั่นไม่ได้ล้างสักที พอไม่ได้ล้างก็มันไม่หมดไปมันก็พอกขึ้นพอกขึ้น แต่เขามาเห็นเขามากระแทกเราทำให้เราได้เห็นเราก็ได้ล้างออกเปลี่ยนทิฏฐิพอเปลี่ยนทิฏฐิปัญญาเราก็มากขึ้น มากขึ้นเราก็เจริญขึ้นเขาคือผู้ช่วยเรา สำนึกผิด นะโอเคไหม
โอเคค่ะคุณลูกสำนึกแล้วค่ะคุณลูกได้ปัญญามากเลยค่ะคุณลูก
ตอนนี้แหละเป็นลูกศิษย์อาจารย์แล้ว เสียชื่อหมด
ค่ะขายขี้หน้าค่ะ
<laughs>
<laughs>
อ้าวดีแต่ว่าดีตั้งแต่ต้นแล้วแหละที่เห็นกิเลสนั่นแหละลูกศิษย์อาจารย์จริงๆนะแต่พี่ขวัญก็พูดให้คิด ลูกศิษย์อาจารย์จริงๆคือสามารถกลับจับกิเลสได้แต่เพียงแต่ล้างไม่ทัน มันก็เราจะได้รู้ไงว่ามันยังสั่งการให้เราออกไปทางสีหน้าแววตาคำพูดอยู่เพราะถ้าคำพูดที่พี่กบสอนเขาอะที่พี่กบเล่าเขานั่นคำพูดคือกิเลสสัมผัสได้ว่ามันมีพลังงานกิเลสอยู่ ก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์มาตั้งแต่ต้นแล้วแหละเขาก็จะได้เห็นนั่นแหละว่าคุยกันครั้งนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ถ้าคุยกันคราหน้าเปลี่ยนไปเขาก็จะได้สังเกตความเปลี่ยนแปลงไม่เสียหายนะจ๊ะ
ค่ะ
จบ
ค่ะกราบขอบพระคุณคุณรู้และพี่น้องทุกท่านค่ะกราบสาธุค่ะ
อ้าวใครจะเติมอะไรอีกไหมเชิญ
ขอโอกาสค่ะครูรู้
เอา เชิญ
ค่ะเอก็เจอเหตุการณ์เหมือนน้องกบอะค่ะก็พอดีว่าร้านอาหารเจอะค่ะเขาเป็นพี่สาวของเพื่อน แล้วก็เขาเอก็ไปซื้ออาหารเจอะค่ะแล้วพี่สาวเขาก็บอกว่า เนี่ยว่างๆก็ชวนเพื่อนมากินบ้างนะไปรับธรรมะบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอก็บอกอ๋อเดี๋ยวถ้าเขาถึงเวลาเขาก็มาเองละค่ะไม่ต้องไปบังคับเขาหรอกค่ะ เขาบอกว่าเออแล้วเนี่ยเอ๋อะไปรับธรรมะบ้างบ้างไหมไปที่ไหนอะไรเงี้ยเอ๋บอกว่าอ๋อขอโทษค่ะพอดีว่าเอ๋อะไม่เคยรับธรรมะค่ะเขาก็ตกใจเขาก็พยายามชวนแต่ก็มองตัวเองอะค่ะมองกิเลสมันก็เฉยอะค่ะ มันก็เฉยมันก็คุยกับเขาแล้วก็ยิ้มแล้วก็พยักหน้าเฉยๆอะค่ะครูรู้ไม่ทราบอย่างนี้อ่า มันถูกหรือมันผิดคะสาธุค่ะ
ใจเป็นไงล่ะ
ใจมันไม่ทุกข์แล้วก็มันไม่สุขค่ะมันก็รับฟังเขาได้แล้วก็ไม่ไม่ไม่ทุกข์ที่เขาพยายามที่จะชวนเราหรือว่าให้เราชวนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูรู้
ถ้าใจไม่ทุกข์ไม่สุขแล้ว เวลาเราเห็นคนที่เขาหลงทางอยู่ มันจะมีความสงสารหรือมันเฉยๆ
มันมีความรู้สึกว่าสงสารเขาค่ะแต่ว่าเราพูดไม่ได้เพราะว่าเขาก็ไม่เปิดโอกาสให้เราพูดเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอ่ะยังพูดตอนนี้ไม่ได้อะค่ะเราก็เลยนิ่งอะค่ะครูรู้
ดีแล้วล่ะ ถ้าช่วงใหม่ๆเนี่ยเวลาคนเขา อยากทำดีเขาเจอเราเนี่ยเขาจะพูด ให้เราฝึกเป็นผู้ฟัง นะฝึกเป็นผู้ฟังแล้วก็ถ้าสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ดีสนับสนุนเลย
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนเลยพอเขาพูดจบเราฟังเรามีโอกาสดีทำไปค่ะทำไป ดี เราสนับสนุนให้เขาทำดีมากๆนะถ้าเขาตั้งใจทำดี
ค่ะ
เหมือนเราแหละกว่าจะมาเจออาจารย์หมอเขียวเราก็ทำดีมากๆมาก่อนแต่ไม่ได้ทำดีถึงขั้นลดกิเลสหรอก แต่พอทำดีมากๆมันเป็นไง มันไม่ได้หนังใจมันเป็นไง
เห็นมันก็จะเห็นกิเลสมันดิ้นนะคะครูรู้
ตอนเรายังไม่เห็นกิเลสอ่ะพอทำดีมากๆมันเป็นไงมันไม่ได้หนังใจมันเป็นไง
โอ้ มันทุกข์ค่ะ
มันทุกข์ค่ะ
ทุกข์มากค่ะ
ก็
มันทุกข์ พอมันทุกข์เสร็จมันก็ต้องมาฟังธรรมหาทางฟังธรรมก็ตั้งจิตว่าอยากเจอธรรมะที่ดีนะเราก็ได้เจออาจารย์หมอเขียวเห็นไหมล่ะ เหมือนกันสนับสนุนใครที่ก็ตามที่มาหาเราอ่ะ ถ้าเขาทำดีสนับสนุนเขาเลยให้เขาไปแบ่งปันเหลี่ยมนั้นมุมนี้ให้เขาช่วยคนเหลี่ยมนั้นมุมนี้เอาเลยสนับสนุนเขาเลย นะอันนี้คืออาจารย์สอนมา วันใดวันหนึ่งเขาทำมากๆมากๆไม่ได้ดั่งใจเขาจะทุกข์แล้วเขาจะ เคยนึกได้ว่าเขาเคยเจออาจารย์หมอเขียวหรือเจอลูกศิษย์ท่านอะไรเงี้ย เขาจะมานะให้ช่วยเขาแบบนี้นะพี่ใจนะ
ค่ะค่ะขอบพระ
ช่วยกันช่วยด้วยกันฟังนั่นแหละจ้ะ
ค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจให้น้องกบด้วยนะคะสาธุค่ะ
คุณรู้คะป้าขอโอกาสค่ะ คือ เมื่อวานมีเหตุการณ์นี้ค่ะคือเมื่อวาน มีเพื่อนทางที่เราเพิ่มเพื่อนมาทักใช่ไหมคะแล้วเขาก็ถามป้าบอกว่ากำลังทำอะไรอยู่ ป้าก็มีกิเลสบอกว่า อะไรที่สิ่งดีๆเราตอบไปให้เพื่อน ส่งไปให้เพื่อนเพื่อจะถูกใจหรือไม่ ก็แล้วแต่เพื่อนคือป้าก็ตอบว่ากำลังฟังธรรมะอยู่ แล้วตอนนี้ ท่านก็หายไปเลยคล้ายๆว่าจริงๆแล้วเราก็กำลังฟังอาจารย์อยู่เขาเลยก็เลยตอบไปที่ว่าทางแมสเซจอะไรอย่างเงี้ย ก็ สรุปก็ว่าท่านจะถามต่อหรือไม่ถามต่อก็แล้วแต่ท่าน ก็ วางได้ค่ะประมาณนี้ค่ะคุณลูกก็คือแบบว่าเราจะอยาก บอกสิ่งที่ดีออกไปอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะคุณรู้
อ้าวสาธุได้นะเราตรวจใจเราก็แล้วกัน เราบอกออกไปด้วยใจที่บริสุทธิ์แล้วส่วนท่านจะคิดยังไงก็เป็นองค์ประกอบของท่าน ต่อไปถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าถามเขาถามว่ากำลังทำอะไรอยู่เราก็ถามกลับได้ว่ามีอะไรหรอมีอะไรจะให้ช่วยเหลือไหม ก็ได้ ลักษณะ
อืมค่ะค่ะ
เวลามีคนถามขวัญว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือไหมขวัญก็จะถามกลับแบบนี้ เพื่อที่จะดูประมาณว่าเขาจะมาหาเราเรื่องอะไร จะไม่รีบตอบปกป้องไปก่อน คือถ้าเราตอบปกป้องไปก่อนน่ะ มันจะเป็นอะไรที่กั้นๆเขาอยู่
อ๋อค่ะ
เราก็เปิดทางให้เขาว่ามีอะไรให้ช่วยไหม
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวถ้ามีทักทุกวันเลยค่ะครูรุเดี๋ยวป้าจะตอบในแนวของที่ครูรุบอกค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
เราก็ดูสิเวลาเขาตอบกลับมามีอันนี้นี้นะ ถ้าเราทำได้เราก็ทำถ้าเราทำไม่ได้มันมีองค์ประกอบเราก็ค่อยว่าไปตามเหตุและปัจจัยเข้าใจไหม
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะเข้าใจค่ะ
อ้าวสาธุ อ้าวใครจะเติมหรือส่งกำลังใจให้พี่จ๋าเอ๋เชิญ
เป็นกำลังใจให้ น้องจ๊ะเอ๋และน้องกบค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องกบและน้องจ๊ะเอ๋นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้อากบกับอาเจเอ๋ด้วยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องกบน้องจ๊ะเอ๋นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ส่งกำลังใจให้พี่เอ๋พี่กบค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ส่งกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้น้องกบ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เป็นกำลังใจน้องกบและน้องจ๊ะเอ๋จ้า
ขอบพระคุณค่ะ
อ้าวสาธุบึ้มบึ้มยัง
บึ้มบึ้มแล้วค่ะคุณลูกมีขออีกนิดนึงค่ะขอโอกาสอีกนิดนึงค่ะ คือสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือ ตอนที่ยังไม่ได้เข้ามาบำเพ็ญทาง สายอาจารย์หมอเขียวนะคะแล้วก็คือก็จะแต่งหน้ากบจะแต่งหน้าแต่งตัวเนาะแล้วก็ไปเจอญาติธรรมเก่านะคะ เขาก็เหมือนกับแบบว่า เขาไม่ค่อยอยากจะทักกับเราอะค่ะมันมีความรู้สึกอย่างนั้นแต่พอมา อยู่ทางสายอาจารย์หมอเขียวแล้วเราก็มามซมซ รู้สึกเขาเข้ามาทักเราอย่าง ชื่นอกชื่นใจ <laughs> แบบมันต่างกันเลยอะค่ะ มันค่ะ
มันเป็นพลังงานของการที่เราลดกิเลสได้ จะอย่างนี้แหละ
ค่ะ
มันจะเป็นพลังงานที่เขารู้สึกอยู่ใกล้เราแล้วเขารู้สึกปลอดภัย
ค่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่าพลังงานพุทธะ จะเป็นอย่างนี้แหละ เราก็เก็บพลังงานตัวที่มันยังเหลือ
ค่ะ
เวลามีคนเข้ามาหาเรามันดีแล้วล่ะ มันเป็นโอกาสได้ช่วยเขา คนตั้งเป็นล้านไม่เห็นเข้ามาหาเราเลยแต่คนคนนี้เข้ามาหาเรา เขาก็เลือกเราแล้วล่ะ
ค่ะ
เราก็สังวรศีลว่าไม่ว่าใครจะเข้ามาหาเรา นั่นคือเป็นโอกาสที่เราจะได้ช่วยเหลือเขา จะช่วยเหลือด้วยการฟังก็ได้ ช่วยเหลือด้วยการพูดก็ได้ สิ่งที่เขาเห็นเรา คือการช่วยเหลือเขาแล้วล่ะ การที่เราไม่แต่งหน้า ไม่แต่งเนื้อแต่งตัว นั่นแหละคือการช่วยเขา ไม่ใช่ว่าชีวิตแต่ละคนไม่ได้อยากได้การไม่แต่งเนื้อแต่งตัวนะ
ค่ะ
เพื่อนขวัญนี่เต็มไปหมดเลย เขาก็ชอบว่าอยู่ใกล้พี่ขวัญแล้วรู้สึกสบายใจ ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ค่ะ
บางทีเขาก็เข้ามากอดมาอยู่โอ้อยู่กับพี่ขวัญแล้วรู้สึกปลอดภัยยังไงไม่รู้เขาก็บอกกันนะ อย่างเงี้ยมันเป็นพลังงานของเรา เขาเห็นเราว่าเราไม่ได้ไปเอาอะไรจากเขาเนาะแถมอ้าวมีอะไร มีอะไรให้ช่วยอ้าวมีอะไรก็บอกกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะถ้าเขาไม่พูดอะไรเขาหน้าเศร้าๆมาอ่ะพี่ขวัญว่าสู้ๆแล้วกันเนาะอ่ะสู้ เขาก็สู้เสร็จเขาก็ไปต่อ ดังนั้นมันเป็นพลังงานความปลอดภัยที่มันมีอยู่ในตัวเราเพราะเราเป็นคนไม่มีภัย นี่แหละเขาเรียกว่าเขตอภัยทาน
ค่ะ
เพราะเราเอาภัยออกจากใจเราแล้ว ภัยตั้งแต่หยาบๆที่มองเห็นด้วยตาการแต่งเนื้อแต่งตัวการไม่ช้อปปิ้งการไม่เที่ยวการไม่เอา อะไรจากใครแต่มีแต่แบ่งให้แบ่งให้ นั่นแหละคือเขตอภัยทาน สิ่งที่เราปฏิบัติออกไปนั่นแหละคือธรรมทาน สูงสุดของการให้คือธรรมทาน นะทานตั้งแต่วัตถุ อภัยทานธรรมทาน เพราะการไม่แต่งเนื้อแต่งตัวของเรานี่แหละเป็นธรรมทานผ่านรูปร่างของเรา รูปร่างของเราก็เป็นตัวแสดงธรรมแสดงธรรมทางกายกรรม
ค่ะ
เห็นไหมการที่เราไม่แต่งหน้าเนี่ย เวลาไปไหนเขาก็จะสะดุด คนเห็น
ค่ะ
เขาก็จะบางคนเห็นดีด้วยมีดวงตาเห็นธรรมเขาก็จะมองเราโอ้ดีจัง แต่คนที่ยังมีกิเลสหนา ก็จะเพ่งโทษว่าซีดไป อะไรเงี้ยหรือแม้แต่เขาก็ยังปรารถนาดีกับเราเขาก็อยากให้เราแต่งมันก็มีเห็นไหมมันเป็นการแสดงธรรมผ่านสรีระของเรา เนี่ยคนฉลาดจะเป็นอย่างเงี้ยส่วนเวลาได้ถ้าได้พูดคุยกันมันก็จะมีพลังงานเบิกบานแจ่มใส ว่า เป็นพลังงานปลอดภัยให้เขา มันสัมผัสได้นะ เหมือนเรานั่นแหละเวลาเรามาอยู่กับหมู่มิตรดีเรารู้สึกปลอดภัยไหมล่ะ
ค่ะ รู้สึกปลอดภัยค่ะ
เหมือนกันรู้สึกว่าโอ้เรารู้สึก ผ่อนคลายน่ะอยู่กับหมู่มิตรดีอ่ะรู้สึกผ่อนคลายสบายใจ มันรู้สึกปลอดภัย แม้มันจะโดนตำหนิบ้างแต่ก็รู้สึกว่าอบอุ่นไปด้วย ไอ้กิเลสหยาบๆมันไม่มีแน่แล้วล่ะ แต่มันอบอุ่นไปด้วยพลังงานพุทธะ
ค่ะ
พลังงานนี้จะมีในเราทุกคน จำไว้นะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะคุณรู้
ดังนั้นจงอย่าเอาพลังงานอำมหิต ไปด้วยเวลาคุยกับใคร ถ้ามันฮึบฮึบอยู่ในใจให้มันฮึบฮึบอยู่ในใจนั่นแหละ
ค่ะ
บอกมันสอนมันในใจในระหว่างฟังเขา ฟังเขาให้มากถ้ามันมีกิเลสแล้วหุบปากซะบอกกิเลส แล้วก็ฟังไปยิ้มไปข้างในมันจะเหมือนรบกับสงครามก็ช่างมัน
ค่ะ ค่ะ
ฝึก พี่ขวัญเคยมีบางทีข้างในเหมือนสงครามดึ้มด้ำดึ้มด้ำเลยแต่ข้างนอกต้องยิ้มไว้ก่อน ฝึกเป็นผู้ฟังที่ดีและเราจะชนะในที่สุดชนะกิเลสในที่สุด นะนี่แหละเขาเข้ามาหาเราแล้วแสดงว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับเราและเขาเข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจค่ะคุณรู้
จ้ะทุกคนจะมีพลังงานนี้ มีเปล่าคนอื่นมีพลังงานนี้ไหม
มีค่ะครู
เนี่ย พลังงานอะไร คนอื่นน่ะมีไหม
มีค่ะ
มีค่ะ
ค่ะ
บางครั้งก็มี
มีเพื่อน
มีค่ะ
พลังงาน พุทธก็มีบ้างมีอำมหิตแทรกเข้ามาบ้างก็มีค่ะคุณลุ
<laughs>
พลังงานอบอุ่นในร่มเย็นเราเรียกมันเป็นนี่แหละ เขาเรียกว่าร่มโพ เห็นไหมคนเราเป็นต้นเหมือนต้นโพเล็กๆเห็นไหมโพธิสัตว์น้อย ใครเข้ามาก็ได้พึ่งร่มโพร่มนี้ โพธิสัตว์น้อยๆก็โพน้อยๆแต่ถ้ามัน ไม่ใช่โพธิสัตว์ก็ต้นไม้ก็พร้อมจะล้มทับเขาได้เสมอ เราอย่าทำแบบนั้น เพราะเราได้อาศัยร่มโพธิสัตว์ของครูบาอาจารย์มา เราอบอุ่นยังไง เราก็แบ่งพลังงานนั้นออกไป นะจ๊ะ จบ
ค่ะกราบขอบพระคุณคุณลูค่ะกราบสาธุค่ะ
อ้าวสาธุ
ต่อได้เลยค่ะบึ้มบึ้มแล้วค่ะ